สวัสดีครับ อากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ ก็ส่งงาน City นะครับ ปี 09 นะครับ เป็นคลิปเพื่อการตัดสินใจในการเลือกซื้อรถยนต์ Honda City ปี 09 นะครับ รถคันนี้เป็นรถบ้านแท้มีประกันประเภท 3 บวกนะครับ นี่ครับ มาดู ชมภายนอกกันก่อนนะครับ รถสีเต็มร้อยนะครับ สีสวยนะครับ สีสวยภายในสวยข้างนอกสวย นะครับ พร้อมใช้เลย รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่ครับ พาดูหลายๆมุมนะครับ สีสันสวยงามเลยนะครับรถคันนี้ นะครับ ล้อแม็กยางใหม่ๆนะครับ นะครับดูรอบคันแล้วไปดูภายในกันบ้างครับ รถคันนี้ติดตั้ง จอ Android 10 นิ้ว นะครับ มานะครับ นี่นะครับ ภายในสะอาดสะอ้านกันเลยนะครับ เป็นรถเกียร์ออโต้นะครับนี่มีจอ Android ด้วยนะครับ นี่ ภายในเบาะสวยๆเลยนะครับ สะอาดสะอ้านไม่มีขาดนะครับระบบ ไฟฟ้าใช้งานได้นะครับตามปกติ มาดูกันครับอุ้ยต่างจะล่วง มาดูกันเนาะ ครู่ครับ หยิบกุญแจไม่ออก โอ้ยร้อน นี่นะครับ เลขไมล์ตามนี้เลยนะครับ สะอาดสะอ้านดีครับน่าใช้ครับรถคันนี้ครับ นะครับ รถใช้เองนะครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ขับปกติเลยนะครับ หน้าจอตัวนี้ใช้งานได้นะครับแต่ว่า ตอนนี้เสียงมันไม่ออกมันทำงานได้ทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือบลูทูธได้ รับอินเทอร์เน็ตได้ เรียกอะไรนะ ดู YouTube ได้เอาอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ตอนนี้ ปัญหาเรื่อง เสียงไม่ออกอย่างเดียวนะครับไปไล่ให้ช่างไล่นิดนึง นะครับเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับเป็นจอ Android ใช้งานได้ตามปกติ เอาครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมปิดก่อน ไปดูห้องเครื่องยนต์กันครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ห้องเครื่องยนต์กัน ดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับ นี่ครับภาพห้องเครื่องยนต์นะครับ ก่อนครบทุกอย่างสวยๆเลยนะครับ เครื่อง ประมาณนี้ครับถ้ายังไงก็ เป็นคลิปเพื่อการตัดสินใจเนาะนะครับเป็นคลิปเพื่อให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ รถอยู่ที่ปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้วนะครับ หมู่บ้านพิเชษพัฒน์นะครับ search GPS มาได้เลยถ้าใครสนใจอยากเข้ามาดูเนาะถ้ายังไงก็โทรเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ